ไหมไปเล่นทีมไหมไป
รอบแล้ว ไปเล่นทีมไหม
ไปเล่นทีมดีกว่าไป
เอาเลยนี่กออกกดออกเลย
ไปเล่นเป็นทีมดีกว่าไปเฮีย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่พีโดนพี่พีโดนหลุด multiverse ไปแล้วเมื่อกี้
คลาสสิกแมท
พี่โดนพี่โดนดีดกลับมาโลกมนุษย์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้าไป
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างห้องใหม่
พอดีวันนี้ผมมากับโชคอะครับไม่อยากจะพูด
อะไรนะไอ้
เดี๋ยวสร้างห้องใหม่ไง
ไอ้ครับกดออกจากเกมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปก่อน
อ๋อ
ออกจากเกมนี่คือออกเลยไม่ได้ออกจากห้องอะ
มา
รู้สึกว่ารอบนี้พี่พีนี่คือแบบโดนโดน disconnect บ่อยมาก หลุด multiverse บ่อยมาก โดนดูดกลืนเข้าไปในหลุมมิติ
โดนโดนไอ้การเด้ง
โอ้โห เห็นเสียง
อ้าว
อ้าววางอยู่กับ
กูเสียงพี่เป็นระยะ
โถอยู่กับไอซ์ว่ะ
กูอะ
มาบอลเราบอลเราไปอีกดิไปอีกห้องหนึ่งกันห้องห้องล็อบบี้อะปะ
อ่ะ <laughs> ไอบอลลงมาแล้ว ไอพีมันลงลงลงไปอีกดินละ
บ้านะผมอยู่ทีมใครเนี่ย อ้าวอยู่ทีมพี่พีเหรอเนี่ย
ฮะ
เริ่มแล้วเหรอ อ้าวผมอยู่ทีมเดียวพี่พีใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ไม่พี่อยู่กับไอบอลแล้วมันลงไปทำไมวะ บอลอ่ะต้องลงไปเออ
อยู่ อยู่ทีมเดียวกับอยู่ทีมเดียวกับพีไม่ใช่เหรอบอลอะ
เออ
ใช่ครับ
ลงลงลงไปอีกดินหนึ่งดิกับพีอ่ะ
แล้วทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนนั้น
เออ
เอา
อ่ะกูงงหมดแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วแล้ว
บอลมาห้องพี่ห้องพี่ล็อบบี้ล็อบบี้
น้องเขาเข้าใจอะไรยัง
เฮ้ยมี wild card สองใบเลยเหรอโอ้โหโคตรเกิน
เออเก็บไว้ก่อน โห
เขาเป็นคน wild card ก่อนวะ โอ้ยสีเขียวว่ะ
เดี๋ยวค่อยใช้
พอดีฉันก็มีสีเขียวกันเลย
อืม โอ้โหมัน reverse ว่ะ
อืมเขาสลับวะ
ไม่กูก็จะสลับอีกรอบนึง
สลับกลับดีปะมีสลับสองอันเลยอะ
โอ้โห
โอ้โหห้ามดิโอ้ my god
เดี๋ยวกูลงสีที่มึงลงได้ดีกว่าวะ
อืมใครจั่วโดนชิบหายเลย
เอาสีที่มึงลงได้แล้วกันอ่ะสีเหลืองอ่ะ แต่กูลงไม่ได้เนี่ยสีเหลืองเนี่ย
เออ
เอาจัว <laughs> เรียบร้อยบวกสี่เฮีย
เรียบร้อยบวกสี่เรียบร้อย
โอ้เฮียแล้วกูก็เทไม่ได้ด้วยนะเฮ้ย
เอ้ย
หยุดได้ปะ
ของดีของดี
จะมึงจะบวกใส่มันเลยปะล่ะ
โดนจั่วแล้วยังห้ามเล่นอีก บวกแม่งเลยโดนไป
เดี๋ยวแม่งมีบวกใส่กูเอ้ยไม่มีวะ
เฮ้ยไม่มีว่ะ
เฮียต้องจั่วไม่มีไม่มีเหลืองเลย
ไม่มีเหลืองเลยเหรอ
อืม เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้มันมึงชนะก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย
ไม่เป็นไรเปลี่ยนมันเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแดงเปลี่ยนเป็นแดงเปลี่ยนเป็นแดง
อ้าว เออเปลี่ยนเป็นแดงเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นแดง มันจะนี่ปัว
เฮ้ย
อ้าว ลงแดงไปเรื่อยๆดิ
อ่า
อ้าว
เขาสลับมาวะแสดงว่าบอลบอลน่าจะมีของนะอืมบอลน่าจะมีของเนี่ย
กู กูกูจวดนะ
มีปะเอ้าไม่มีว่ะชนะแล้วเนี่ยอ้าว
อ้าว ชนะดิ <laughs>
อ้าว ชนะ
ชนะว่ะน้อง
ชนะ
ๆห้าร้อยแต้มมา มาดิวะ
เออวะ เฮ้ยพูดแล้วโจโจโนวันนี้นี่มาพร้อมกับดวง เดอะแบกจัดโอ้ยแปดอ่ะ เป็นสีเดียวปะ
เออ แล้วแต่เล่นเล่นไปเลย เเออเขียนมา
เขียวแล้วกัน
ดูไพ่ด้วย มีเหลือง โห reverse ว่ะเฮีย
เล่นกลับด้วย
ไม่มีว่ะ reverse อีกแล้ว หยุดแม่งไหมล่ะเออ
หยุดไปดิ ทะลึ่ง ทะลึ่งจริง
โอ้โหมัน reverse เนี่ย
ถ้าย้อนกลับอีกแล้ววะ ไม่อะไรมีบวกสองเดี๋ยวแม่งโดน
อืม ค่อยค่อยลงก็ได้มั้งอ้าวเฮีย
โดนไป เอ้าเดินไปเลย
<laughs> โอเค นี่มันจะไม่มีบวกสองมันไม่มีเฮียอะไรเลยเหรอ
โอ้ยมีอะไรสู้เลยวะเฮ้ย
ลงแม่งดีไหม ลงแม่งเลยดีกว่าเฮีย
แต่ถ้าพีมีก็
ก็แตกแค่นั้นเลย
เออ
เฮ้ยมันไม่มีวะ
เอ้าไม่มีวะเฮ้ย
<laughs> มันไม่มีคู่เลยวะ
อ่ะ what the fuck โดนโดนโดนเล่นเป็นขี้ฝั่งโน้น
ไอ้เหี้ยต้องเล่นนะ อุ้ย
เป็นสีวะ เหลืองโอ้โหฟ้าชิบหาย
สีฟ้าโอ้
เจ้า
ได้อยู่กูจะได้ระบายการ์ดด้วย
เออโอเคได้จดได้วะจดได้
หนึ่งเหรอ เดี๋ยวกูลงหนึ่งให้ละกันนะไม่รู้มันจะมีหรือเปล่า
โอเค
ไอ้
โอ้โหมีว่ะ
แม่งมี
เย่เลยโอ้โห อืม
อืม
อืมเป็นสีแล้ว
มึงเก็บหนึ่งสองอันไว้ก็ได้นะเอาไว้สองใบสุดท้ายเลยพอถึงตามมึงมึงจะได้แบบลงสองรวดเลยไง
โอ้โหแล้วเขาเล่นลงเล่นเหลืองลงอย่างนี้เราก็เล่นยากเลยเนี่ย
มึงมึงก็โจทย์ไปดิเออ
ยอมโจไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย เอาสีอะไรดีวะ
สีแดงก่อนก็ได้สีแดงก่อน
แดงวะแดงโอเคโอเค
สีแดงไปเลย เชี่ยมันจะ challenge ป่าวะมึงมีด้วยอ่ะ นั่นไงเฮียเอ้ยโดนด้วยโอ้โห
อืมอะไร โอ้
โอ้เฮีย แม่งเสือกรู้อีก อืม
อ๋อมันรู้แล้วว่ามีสีอะไรบ้าง
โอ้เล่นเหลืองว่ะ
เอ้าเล่นเหลือง
ดีดิ โอ้โห จะ challenge ไหมล่ะ จะดูว่ามันมีการ์ดอะไรไหมล่ะ
เล่นเล่นแดง
แล้วแต่
เอาดิ
challenge แม่งเลย challenge
ยอมแล้วไงตอนนี้สีเลือดแดงแดงคู่เลยแดงคู่เลย
แดงคู่เลยอ่ะ โอเค
แดงคู่เลยแดงคู่เลย
เชี่ยเอ้ย
เป็นสามสามแดงคู่เลย
มึงต้องใช้การ์ดนั้นแล้วล่ะ การ์ดบวกการ์ดเพิ่มทุกคน โอ้โห กูโดนด้วยเลยยัดแม่
โอ้โหเขาแจกให้เต็มที่เลยว่ะตานี้
ขอดูหน่อยเถอะ มีการอะไรบ้าง โอ้เหลืองหมดเลย คนหนึ่งแดง คนหนึ่งเหลืองเออ
โอ้เรื่องหมดเลยเหรอ
เหลืองหมดเลย
เออเราก็เล่นเขียวกับฟ้าใช่ไหม
เออ เราเล่นเขียวกับฟ้า เอ้ยอุ้ย
แย่เลย
เอาเฮีย
โอ้โห
เฮีย แม่งจำอินไอ้สัส โอ้โห
โอ้โหเออ เออมันสามแดงสองอันนี่หว่าเออ
เออ
คอมโบกันว่ะ
กะว่าจะแบบว่าในของมึงอะแปดสองอันไง อันนั้นอะไอเหลืองอะเหลือสองอันอันนั้นอะกะว่าจะให้เก็บไว้
แย่เลยว่ะ มีใบการ์ดมาตรงนี้
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยไม่น่าจะเปลี่ยนสีว่ะโอ้ชิบหายละ ช่างมัน
อืมสองละ reverse ว่ะ ก็ reverse อีกรอบดิ หยุด หยุดมันไปก่อนก็ได้นะถ้างั้นนะมันจะได้เออ
อืม
อ้าว ดีดิ
ไม่ร้อยไม่มีสีเหลืองไม่มีเหลือง บอลไม่มีเหลือง
อ่ะโอเค เชี่ยยากแล้วว่ะ <coughs>
เฮ้ยแปดจัมอินได้ป่าวะน่ะ
แปดของมือของกูจำได้
ถ้าเปลี่ยนเป็นสี
เล่นไหม
เออเป็นเป็นเป็นสีไหม
เล่น เล่นนี้ไปก่อน ไม่ อันนี้กระต่ายเฉย
อืมเปลี่ยนสีไหม
โอ้โห
โอ้โหชิบหาย
เปลี่ยนก็ได้นะ
โอ้โห
เฮียแม่ง สัตว์ไม่มีแล้ววะ มึงเล่นแปดให้หมดก่อน ไอ้สีเขียวให้หมดก่อนก็ได้นะ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันมีวะ
อือหือ
แดง มีแดงอีกรอบปะล่ะ เฮ้ยมันมีว่ะ ชิบหายละ
สีฟ้า
ชนะปะเนี่ย โอ้โหย เฮ้ย ไม่มีเหรอ อย่าลงนะ โอ้
หายแล้วโอ้
เฮียถ้ามันไม่ลงนะ ชนะแล้วเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย
มีแดง
แดงหมดเลยโอ้โหแดงหมดเลย
พีพีมีแดงพีมีแดงชิบหายละ
ชิบหายละ แพ้ละ
พีก็น่าจะมีแดงอืม
โอ้โห ไอ้เหี้ยการแม่งดีจัด
ใช่การฝั่งนู้นแม่งคอมโบจัดเลย
ดูโหแม่งสามร้อยร้อยใบใช่ปะ
เออการฝั่งนู้นแม่งคอมโบจัดเลยอะ
อืม ไอ้เหี้ย <coughs> โห การหยุดกูเยอะมาก
โอ้ หึ
อืม ก็หยุดแม่งอีกรอบดิ แล้วก็หยุดแม่งอีกรอบ <laughs> double หยุด
เจี๊ย
จะเปลี่ยนสีไหมล่ะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแม่งเลย
ก็ไม่มี เออ
เออ ไหนๆก็มีสองอันเหมือนกัน
แต่เสี่ยวไอ้บอลมีบวกจังเลยวะอยากลงบวกมากเลย
บวกไหมล่ะ กูก็มีนะ มึงก็บวกไปเลยอะเออ
เออ เออบวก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 
ถ้ามันมีกูจะได้บวกต่อ อุ้ยมันไม่มีว่ะ
ไม่มีวะ
บวกแม่งเลยดีวะ หรือว่าหยุดไว้ก่อนนี่ บวก เอ้ย บวกแม่งเถอะ มันจะมีวะ มีแน่เลย
เฮ้ย
มี นั่นไง ว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีสีแดงใช่ไหม
นี่เดี๋ยวรอกูชนะก็ได้ เออ
โอเคโอเค
ต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เขาอะถ้างั้นอะ
ได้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 
เฮ้ยหยุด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 
หยุดแล้วหยุดหยุดหยุดโอเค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 
หยุดหยุดเออ อ่าชนะโอเค
อ่าเรียบร้อย ชัยชนะเป็นของเรา
<laughs> โอเค
แต่ได้คะแนนน้อยว่ะเพราะตาที่แล้วจะตัวเยอะอยู่
แม่งคะแนนน้อยชิบหาย ไอ้เหี้ยทำไมมันได้เยอะจังวะ
ตาที่แล้วมันเกมตึงไง
อืม
มีบวกสี่มีห้ามีกลับมีบวกสองว่ะโอ้ แต่ไม่มีสีเหลืองมีหา
อืม
ไอ้บวกสี่นี่เวลา challenge นี่คือยังไงวะ
ก็คือมันนับตะใบล่างไง ถ้าแบบเนี้ยสีเหลืองมึงมันเล่นมึงสามารถเล่นสีเหลืองได้อะมันมันจะ challenge มึงชนะ
อ๋อก็คือถ้าไม่มีถ้าเราเลือกสีเหลืองแต่ไม่มีสีเหลืองมันก็มันก็แพ้ใช่ไหม
เออ มัน มันไม่มันมันมันนับจากการ์ดใบล่างอ่ะ คือเนี่ยถ้ามึง เนี่ยถ้ามึงมีการ์ดสีแดงเนี่ยถ้าการ์ดเนี่ยการ์ดก่อนหน้าเนี่ยเป็นสีเนี่ยการ์ดตอนเนี้ยเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยมึงกดเป็นบวกสี่อ่ะแล้วถ้ามึงเล่นการ์ดใบอื่นได้อ่ะที่มันไม่ใช่แบบบวกสี่อ่ะ เออมันจะ challenge มึงชนะไง
อืม
เนี่ย ถ้ามึงบวกสี่ไปตอนเนี้ยคืออันตรายมากเลยแบบว่าเพราะมึงมีสีแดงบนมือด้วยไง มึงเล่นการ์ดใบอื่นได้อะ
อ่า
อ้าว โอเค ได้อยู่ อืม จะลองปะล่ะอ้าวอุ้ย
เอ้าชิบหายละ เล่นไหม
เล่นก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีสีเขียวไง
สีอะไรอะสีอะไรดี
ก็ลง wild card แม่งเลย
สีเขียว
ลง wild card แม่งไปเลย เออลงสีสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
เอาสีฟ้าไป
สีฟ้าสีฟ้าโอเคโอเค
เพราะมึงก็มีสีฟ้าด้วยไง Challenge มันอุ้ยเฮียชิบหาย
ไม่เป็นไรมีมีเอ้ยไม่มีโอไม่มีนี่หว่าเอาชิบหายละ
มัน jump in ไม่ได้เหรอวะ เฮียเอ้ย challenge แม่งดีสัตว์ เอ้า <laughs> โดนโดนคู่ไอ้เหี้ยโดนมึง
เรียบร้อย
มึงต้องโดนอะกู
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเรา
ไอ้
jump in ไปเนี่ยพีก็จะโดนแทนใช่ไหมมันแก
ใช่ถ้ามึงกิม jump in พีพีมันจะโดนแทน
อ๋อ อ๋อจะเก็บไว้เป็นเป็นในนี่ไงการ์ดการ์ดวินอ่ะ ก็เลยไม่กล้าใช้เท่าไหร่
โอ้โหมันหยุดว่ะ สวย อืมโอ้โห มีฟ้า reverse ไหมล่ะ reverse มาแล้วมึงก็กดบวกสองใส่ไอ้บวกสี่ใส่แม่งไปเลยทั้งนั้นนะ เอ้ยเชี่ยได้บวกสองสองอันวะเฮ้ยมันไม่มีสีฟ้าโอเคยังไม่ต้องก็ได้นะแล้วแต่ อยากเล่นก็ได้
ไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้เป็นโอ๊ย
การวิน
บวกสองสองอันว่ะ
อืมแต่แม่งลงไม่ได้มันไม่มีฟ้าทั้งคู่เลยวะ โอ้โห แล้วคือกู ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูไม่มีสีฟ้าไอ้เหี้ยบวกสี่ไปดิ
สิบละ โอ้ โอ้ยอุ้ยมีการเป็นอย่างนี้
เปลี่ยนสีเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวกูบวกบวกถ้าถ้ามันมีเดี๋ยวกูก็บวกอีกรอบหนึ่งอะ สีแดงไปเลยแล้วกัน อ่ะ มาดิ
<laughs>
มันมีแน่เลยว่ะเฮีย นั่นไง
ชิบหายละ
บวกดิวันบวกดิบวกแม่งดิ กูโดนอีกรอบนั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้โห
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮียเอ้ย แม่ง
เขามีกันหมดแล้ว
แม่งมีกันโหดจังวะ
เออ
<coughs> เดี๋ยวเขาจะเอาให้
ไม่มีสีแดง
บอลชนะ ได้อยู่
ถ้าเล่นเหลืองได้น่าจะไหว
เล่นเหลืองอะ
เดี๋ยวนะจะจะเหลืองห้าหรือว่าเหลืองตัวสองเนี่ย
เออ เล่นเล่นเล่นเหลืองเลยเหลือง
เล่นเล่นเล่นเหลืองห้าวะ
บวก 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 แล้วแต่แล้วแต่อยากเล่นอะไรแล้วแต่ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีมันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วพวนก็จะชนะไง
เล่นห้าก่อนเล่นห้าก่อน
อ่านี่ หยุดแล้วมึงก็บวกสองใส่มันไปเลย
อุ้ยสวย เออ
เออ เดี๋ยวเขาจะบวกสี่ใส่มันนะไม่ไม่ไอ้เชี่ยไม่มันจะได้ปะวะ
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา challenge ไงชาเอ้ยเดี๋ยวเราเนี่ยไอ้ jump in อ่ะ
สีฟ้าอ่ะสีเหลือง
เดี๋ยวเรา jump in นะได้ปะนี่ไงชนะละ
ได้ปะเออ อืม
เย่ เอาไว้เพราะว่าเราตามตื้นมาแล้ววะ
โอ้โหมาวะตามมาละตามละมา
มาแล้ววะ
เหี้ย
ไม่มีใครยอมใครวะ
<laughs>
เยี่ย
อืมโหไม่มีบวกเลยวะ
โอ้ยไม่ โอ้โอ้ย
เอากูโดนเลย เอาก็เอาดิเฮีย
เฮ้ย มีไหมเนี่ยเขาไม่มีโอ้ย
<laughs> อุ้ยมันไม่มีว่ะ อุ้ยเสียว
ใช่
สอง สิบเอ็ดใบ เล่นเขียวไหม เขียวก็ได้อะ
เกี่ยวก็ได้ เกี่ยวก็ได้
จะได้ระบายการ์ดเขียวด้วย
reverse ไหมหรือโยนหรือโยนหรือโยนธรรมดาไปก่อน
แล้วแต่ อยากเล่นอะไรก็เล่นเลย
โยนธรรมดาก่อนเก็บเก็บไว้เป็นคอร์สการ์ดกันเผื่อไว้สวน
ไม่มีว่ะ จั่วอุ๊ยได้เหลือง สวย
จำไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยกลับว่ะ
กลับว่ะ
reverse ปะ
แล้วแต่ จะเก็บไว้
ไม่เดี๋ยวลงลงธรรมดาก่อนเก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยจำได้
อืม
อ้าวกู
อ๋อ
เอาเอาอุ้ยมันลงให้เลยวะ
อุ้ย
เอาเฮียเออ
โอ้โหห้ามว่ะห้ามพอดีด้วย
อืมอืมโอ้โหมันห้ามมันห้ามรัวๆเลยสัส
โอ้โหโดนเหมือนกันว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเขาจั่วเขาไม่มีเหลือง เฮ้ยพีไม่มีเหลือง
คีไม่มีเหลืองเล่นเหลืองไหม
พีไม่มีเหลือง
โอ้ไม่มีเหลืองเอ้ยไม่ใช่เอ้าโอ
เอ้า อ๋อโอเคโอเคได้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 
เค ได้ได้ได้
รีไว้ปะ
อืมเอาเวิร์กก็ได้ไหม
เฮ้ย
แต่เสียวไอ้บอลมันมีเนี่ยแหละ อ้าวเฮียมันจะเอาวะ
เฮ้ย รีเวิร์สกลับว่ะ uno ปะเออ
uno อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราลงหนึ่งเฮ้ยได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันคนละสีมันคนละสี
โอ้คนละสีเหรอ โอ้โหเล่นเดียวกันไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ย ชนะอืมเรียบร้อยนำแล้ว
เอา ทำอะไรอะครับน้องๆโอ้ย
นำแล้วว่ะ
โหเพิ่มมาแค่สี่สิบคะแนนไอ้เหี้ยเอ้ย
เออมันเกมมันเกมไวอะเนาะ
เกมมันเกมไวไพ่มัน
เออเอาว่ะเราเรานำแล้วว่ะ
อืม เหี้ยใครวะ
อะไรวะแล้วโอ้โหมี reverse มีห้ามสองใบโอเค
อืม
อ้าว
อ้าว
มีคนหลุดปะเนี่ย ไม่เอา
อ๋อไอ้เหี้ย <laughs> การแม่งกว่าจะจั่วให้มาคนแรกอันนี้
เนี่ยก็ อ้าวไม่มีสีเขียวว่ะ อ้าวอ้อมเป็นสีเหลืองวะ
โหสีเหลือง
ห้ามแม่งไว้แล้วกันโดนไปซะ
เชี่ยกู โอ้โหแม่งข้ามต่อเลยวะ
อุ้ยเขาโดนฮะแม่งโดนว่ะ อ้าวพี่หลุดปะเนี่ย
อ้าวพี่หลุดป่ะน่ะ พี่หลุดแน่เลย
อ้าว
อ้าว
พี่หลุดแน่เลย
เรียบร้อยไอ้สัตว์พี่หลุดแน่เลย ไป
แม่งเอ้ยสัตว์ตีตื้นมาได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอให้พี่มันไอ้นี่กลับมาก็ได้มั้ง
เออ
อ้าวเฮียบวกสอง แล้วปล่อย
เอา
เอา
มันออกเลยเหรอ
ฮะ
ควายยังอยู่ในห้องเหมือนเดิม
ไม่ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
อ๋อโอเคเดี๋ยวเข้าไปให มาเข้าไปมาครับ
จะปล่อยจะ
โอ้ โห
โอ้โหปล่อยไม่ได้
พอพีไปปุ๊บบอทแม่งแม่ง jump in บวกสองรัวๆเลยแค่โดนกันทั่วหน้าเลยแสบ
ไอ้แต่ตาตานี้ตานี้ดวงมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้บอลแม่ง spell อย่างโหดเลย บอลแม่ง spell โคตรหนักมือเลยนั่งดู
ไอ้เหี้ยชิบหายละ ไม่นะบอทมันจะฉลาดกว่าพีได้ไงวะ
เฮ้ยบ้าบอมันแค่ดวงดี แค่ดวงดี
<laughs>
เฮีย
มันแค่ดวง
โอ้โหแม่งสวนว่ะยัดเค
หรือบอทบอทบอทแม่งฉลาดจริงวะเหี้ยเอ้ย
เออ
ไม่มือมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอตอนนั้น
มือเหลือสองใบอ่ะ
มือมันน้อยดิมือเหลือสองใบอะ
เหี้ยทำไม spell
โอ้โหนี่ก็นี่ก็อืม
spell มันเยอะมั้ง จ่ายไปเยอะมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยบอทชนะไปเลยโอ้โหโคตรโหด
หู โอ้โหชนะเลย
โอ้ชนะไปเลย
เอา ไอ้เหี้ยกลายว่าบอทแม่งเก่งกว่าพีเฉยวะ
โอ้โหเฮีย
เอ้าบ้าบอลอ่ะ
โอ้ เฮียบอทแม่งพา win ไปเลย what the fuck
ไอ้เหี้ย
ห้าร้อยแล้วเหรอห้าร้อยแต้มแล้วเหรอ
ห้าร้อยแต้มแล้วเนี่ย
ใช่ไอ้พี่
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันต้องเล่นเองเลยเนี่ย
บอทแม่งโคตรเก่งเลย
ต่อเลยนะฝากเลยนะตัวฉันอีกคนนึง
บอกใช่ไหมบอกดาวไทย
ไอ้เหี้ยแม่งตัวฉันอีกคนนึงแม่งเก่งยิบหายไอ้สัตว์ เก่งกว่าพีอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพลังอาเทมเหรอวะ
ไอ้สัตว์
ที่เราบอกไฟเฟิร์ส
เหมือนเหมือนเมื่อกี้แบบ life point พีเหลือหนึ่งร้อยแล้วอะแบบโดนสะกิดนิดเดียวก็ตายแล้วอะไอ้เหี้ยแบบ
เออแล้ว
แล้วแบบสก
อาเทมมาเหรอ
skill เทพมาเอออาเทมมา แบบลงการ์ดใบเดียวคือแบบชนะเลยอะโอ้ยเหี้ย
ไอ้วะมัน spell มันเยอะเหรอวะ
อุ้ย
หรือมันลงได้รัวๆเลย
ฮะ